สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel May nessa นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาทำคลิป try on แล้วก็ haul ของให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ คือเมย์ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ fashion มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆเรียกร้องกันมาเยอะมากๆ อยากให้มาทำอยากให้แบบบอกพิกัดเสื้อผ้าที่เมย์ซื้อกันหน่อยนะคะ วันนี้จัดไปค่ะ ไปเริ่มเห่อของแล้วก็ try on ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่กด subscribe ไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อน ถ้าใครกด subscribe แล้วเราก็ไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ และเสื้อผ้าที่เมย์จะมา haul แล้วก็ try on ให้ทุกคนดูในวันนี้นะคะ เมย์กดสั่งซื้อมาจากเว็บ shein ทั้งหมดเลยค่ะทุกคน ซึ่งเว็บ shein อ่ะปัจจุบันอ่ะเมย์เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าเขามีอย่างอื่นที่ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าแล้วมีเครื่องสำอางเครื่องสำอางคือเยอะมากๆ แต่ว่ารอบนี้เมย์สั่งมาเป็นเสื้อผ้าแล้วก็รองทงรองเท้าเครื่องประดับทั้งหมดเลยนะคะ เนื่องจากเราอยากจะมา mix and match ให้ทุกคนได้ดูกันตามคำเรียกร้องนะคะ เพราะหลายคนไปตามเสื้อผ้าตามเมย์เยอะมากเนื่องจากเรามีหุ่นใกล้เคียงกันเนาะอ่ะอัปเดตไซส์กันหน่อยค่ะ ปัจจุบันไซส์ของเมย์นะคะ อัปเดตล่าสุดณวันที่ถ่ายทำนะคะ ไหล่ของเมย์ค่ะกว้างอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ หน้าอกนะคะอยู่ที่ สามสิบสี่ นิ้วค่ะ ส่วนเอวอยู่ที่ สามสิบ นิ้ว ส่วนสะโพกก็จะอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้ว ต้นขาค่ะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้วค่ะ นี่คือหุ่นอัปเดตแบบล่าสุดเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเมย์ก็ได้ทำการขยายไซส์ตัวเองเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นสาวเริ่มอวบแล้วกันเนาะ เออ ก็ใครที่มีหุ่นใกล้เคียงกันนะคะ ก็จะได้คลิกเสื้อผ้าดูไซส์อะไรพวกนี้ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่ง shein ทั้งหมดตรงนี้นะคะ ช่วง สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ค่ะทุกคนเขาจะมีโปรมาให้เราอีกนะคะ คือลดยิ่งไปกว่าเดิมที่มันก็ลดอยู่แล้วเขาจะลงปั๊บเพราะฉะนั้นอ่ะเราจะต้องไปสั่งซื้อกันนะคะ ในช่วงนั้นมันจะได้แบบลดไปยิ่งกว่าเดิมจะได้ถูกมากกว่าเดิมนะคะเมย์มีโค้ดส่วนลดมาฝากทุกคนด้วยนะคะ สามารถกดใช้โค้ดส่วนลดตรงนี้ได้เลยนะคะ จะได้ราคาที่มันถูกมากกว่านี้ไปอีกนะ แต่ว่าของที่เมย์ซื้อมาเนี่ยมันก็ลดด้วยอยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบบกดมาเลยนะคะ เพราะตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่ม haul กันเลยดีกว่าค่ะว่าเราสั่งอะไรมาบ้างพูดเลยว่าสั่งเยอะมากจริง ๆ ชิ้นแรกนะคะ ขอ haul มาที่รองเท้าก่อนเลยค่ะ อันนี้คือกล่องรองเท้านะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่ากล่องพัสดุที่เขาส่งมาคือใหญ่แบบใหญ่อย่างเงี้ยทุกคนใหญ่แบบใหญ่มากจริงๆ เพราะว่าไม่สั่งรองเท้าไปใหญ่มากด้วยค่ะ อันนี้เป็นรองเท้าส้นสูงนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้เนี่ยคู่ละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตัวรองเท้านะคะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน มันจะเป็นใสๆอะคือเมย์ไม่เคยมีรองเท้าใสๆแบบนี้ แล้วก็รู้สึกว่าเออเราน่าจะมีไว้สักคู่หนึ่งนะ แล้วส้นสูงของเขาอะมันมีความหนาค่ะทุกคน เวลาเป็นส้นหนาแบบนี้มันก็จะใส่ง่ายเดินสบายนะคะ แล้วก็ความสูงอะไม่สูงมากด้วยค่ะ พื้นรองเท้าค่อนข้างนิ่มพอสมควรเลยนะคะ แต่ว่าความยาวเท้าของเมย์ค่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ห้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ เมย์ก็เลยสั่งรองเท้าคู่นี้มาเป็นไซส์ สี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งใส่พอดีค่ะทุกคน ซึ่งใส่พอดี คือดิฉันตกใจมาก ดิฉันเลือกไซส์ได้เก่งมากค่ะ <laughs> ต่อมาอันนี้ก็เป็นรองเท้าอีกแล้วค่ะทุกคน คู่นี้เมย์เล็งไว้นานมาก แล้วก็ชอบมาก เพราะว่าสวยมากมากนะคะ ดูจากรูปมาเดี๋ยวมาดูของจริงกัน กล่องใหญ่มากจริง คือคู่นี้เนี่ยเขามีการห่อถุงแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ เป็นรองเท้าบูทสีขาวครีมสวยมากทุกคน ของจริงคือสวยกว่าในรูปอีกนะ อันนี้ก็จะเป็นซิปด้านข้างนะคะ ไซส์ที่เมย์เลือกมาคือเบอร์ สี่สิบ นะคะสำหรับรองเท้าบูทรุ่นนี้นะคะ ดูดิ คือหนังดีมากอยู่ทรงสวยมากทุกคน คือดื้อมากเลยอะส้นนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ไม่ได้เป็นส้นแฟลตเลย มันจะมีความเว้าเข้ามาหน่อย มันจะเพิ่มความเป็นผู้หญิง ดู fashion ไม่แมนจนเกินไปนะคะ แล้วก็เป็นสีที่สวยมากๆ คือมันไม่ได้ขาวอะทุกคน มันออกครีมครีมไข่ไก่กำลังสวยมากจริงๆ ชิ้นต่อมานะคะเป็นเสื้อผ้ากันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะมาในถุงแบบนี้เลย เวลา shein เขาส่งของเขาจะเป็นลักษณะแบบใส่ถุงแบบนี้มาให้ แล้วก็เป็นซิปนะคะทุกคน เราสามารถแบบรูดแล้วก็เก็บถุงไว้ใช้งานได้อีกเยอะมากมาย แล้วก็กันน้ำด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็นกางเกงยีนขายาวค่ะทุกคน เป็นเดนิมที่สวยมาก คือเมย์เป็นคนเอวแบบตอนนี้จะพูดว่าเอวเล็กก็รู้สึกกระดากปาก <laughs> ก็เอวมันค่อนข้างแตกต่างกับสะโพกนิดนึงค่ะทุกคน ปัจจุบันอะสะโพกกับเอวเมย์ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ สิบสอง นิ้วใช่ปะซึ่งเป็นระยะที่ค่อนข้างห่างมากๆนะคะ แต่ว่ายีนตัวนี้เมย์รู้สึกว่าเขามีความยืดนิดนึง คือมันไม่ได้ยืดมากนะคะ แล้วก็ปลายเป็นแบบขากระบอกนะคะ ค่อนข้างยาวพอสมควรเลยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเมย์สั่งมาเป็นไซส์ M ค่ะ หรือ สามสิบหก อี ยู นะคะ ตัวนี้ ต่อมานะคะก็เป็นถุงใหญ่อีกแล้ว พูดเลยว่ารอบนี้สั่งเสื้อผ้ามาจัดเต็มมาก เพราะว่าตั้งใจจะมาแบบ mix and match ชุดให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะ ตัวนี้นะคะเป็น blazer ค่ะทุกคนนี่เป็นเสื้อ blazer แบบนี้เลย ซึ่งมันสวยมากเลยนะ คือเป็น blazer ที่ไม่ได้มีความหนามากค่ะทุกคน แล้วก็เป็นผ้าที่ค่อนข้างทิ้งตัวนุ่มนะคะ ยืดนิดนึงด้วย เมย์ไม่ค่อยแน่ใจว่าอันนี้เขาเรียกว่าผ้าอะไร แต่ว่าไซส์ที่เมย์เลือกมาเป็นไซส์ M นะคะ ดูดีเลยแล้วก็มีกระเป๋าหลอกด้วยเก๋ๆเขามีกระดุมสำรองมาให้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เห็นลายแบบนี้คือเมย์รู้เลยว่าเมย์สั่งอะไรไปจำได้แม่นมากนะคะ นั่นก็คือน้องกระโปรงนั่นเอง นี่มันเป็นกระโปรงยาวแบบนี้ค่ะทุกคนสีเหลืองนะคะ สีแบบออกครีมเหลืองนะ คือเมย์เป็นคนชอบสีเหลืองทุกคนเออแล้วก็อันนี้จะเป็นกระโปรงแบบซิปด้านข้างนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เมย์เคยซื้อแบบที่มันเป็นยางยืด แต่ว่าไม่ได้ซื้อใน shein นะ มันติดสะโพกอ่ะมันใส่ไม่ค่อยได้เมย์ก็เลยตัดสินใจว่าเออลองซื้อเป็นแบบซิปดีกว่ามันน่าจะใส่ได้นะคะ เป็นกระโปรงพลิ้วๆแบบนี้เลย ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อสีดำค่ะ เป็นเสื้อ crop นะคะ เป็นแบบยืดได้ เมย์ชอบเสื้อแบบนี้มากๆเลย เนื่องจากว่าอะไรวะเสื้อแบบนี้คือมันสามารถใส่แบบเดี่ยวๆได้ แล้วเราก็ใส่เครื่องประดับใช่ปะส สวยๆมันก็จะแบบมีความชิคมากขึ้น หรือเราจะไม่ใส่เครื่องประดับมันก็เป็นอีกแบบนึงเราสามารถ match กับกระโปรงกางเกง หรือเป็นกางเกงเลกกิ้งยังไงก็ได้กางเกงขาสั้นขายาวกระโปรงคือใส่ได้หมดเลย จะเอาเสื้อคลุมมาใส่อีกมันก็ย่อมได้เมย์รู้สึกว่าเสื้อแบบนี้คือมันควรจะมีมากๆเลย มันเป็นเสื้อเกือบปิดคอ แต่ไม่ถึงขั้นเป็นคอเต่านะคะ แล้วก็เป็นแขนสั้นค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้สั้นมากจนเกินไป ตัวที่เมย์สั่งมาเนี่ยจะเป็นไซส์ M นะคะ ต่อมาอันนี้นะคะเป็นเสื้อสีขาวค่ะทุกคนเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นผ้าแบบทิ้งทิ้งบางๆนิดนึงนะคะ แล้วก็พริ้วมากแต่มันไม่ได้บางมากจนเกินไปนะคะ เป็นแบบนี้เลย เมย์สั่งมาเพื่อไม่ได้เอามาใส่ตัวเดียวเดี่ยวๆนะคือความตั้งใจคือไม่ได้ตั้งใจจะซื้อมาเพื่อใส่ตัวเดียวเดี่ยวๆอยู่แล้ว แต่ว่ามันใส่เดี่ยวๆได้นะคะ มันไม่ได้ผิดอะไรเนาะแต่ว่าเมย์อยากเอามาใส่แบบ mix กับเสื้อตัวอื่นนะทุกคนเช่นเอาเสื้อน้องหมาเสื้อแบบตัวจิ๋วเอามาทับข้างนอกบ้างหรือแบบใส่เป็นเสื้อคลุมนะคะ คือแบบนี้มันดีมากที่เมย์สั่งเป็นเชิ้ตแบบนี้เพราะมันมีความพริ้วสูงมากๆนะคะ แล้วมันก็จะใส่สบายแล้วก็ไม่ร้อนด้วยทุกคน ต่อมานะคะเป็นชุดค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้จะเป็นเสื้อค่ะ นี่ มันจะเป็นเสื้อแขนยาวนะคะ ทุกคนแต่ว่าเป็นเสื้อ crop เนาะสีจะออกแบบน้ำตาลนะคะ อันนี้น้องเขามากับกระโปรงค่ะทุกคน แต่ว่ามันก็ยังเข้ารูปอะเข้าใจลมปะดูดิเขาเรียกกระโปรงทรงอะไรอะคือมันจะใหญ่ช่วงสะโพกแล้วก็เว้าเล็กลงตรงช่วงขาทุกคนแบบไล่ไล่สวยมากนะคะ เออเมย์เห็นในรูปแล้วเมย์แบบอยากได้มากแต่แอบนิดนึงเหมือนกันไม่รู้ว่ากระโปรงจะใหญ่เกินไปไหมอันนี้เมย์สั่งมาเป็นไซส์ L นะคะ ต่อมานะคะเป็นกางเกงยีนขาสั้นค่ะทุกคน ซึ่งมันไม่ได้สั้นมากนะ คือเมย์ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเมย์ไม่มีกางเกงแบบนี้เว้ยทุกคน แล้วก็จริงๆรู้ว่าหุ่นของเมย์เนี่ยด้วยความที่ไม่ได้สูงมากแบบสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ปะแล้วสะโพกใหญ่มากต้นขาใหญ่มากเอวก็ไม่ได้แบบโคตรเป็นเจนเนอร์เข้าใจลมปะการใส่กางเกงแบบเนี้ยมันค่อนข้างไปทำให้เราดูตัวใหญ่เว้ยสะโพกใหญ่ดูก้นใหญ่ดูตัวหนามากขึ้น แต่เมย์รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่มันคือ body shape ของเราอะเข้าใจลมไหมคือถ้าเกิดใครเขาจะไม่ชอบก็เรื่องของเขาแต่ว่านี่คือสรีระของเราแล้วเราก็ไม่ได้แบบแต่งตัวไม่ใช่แบบไม่รู้กาลเทศะเข้าใจลมปะแล้วก็มันสวยนะทุกคนเมย์ว่ามันดูดีเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่อยากใส่อะเออ ก็เดี๋ยวเรามา mix and match ให้ดูกันนะคะสำหรับตัวนี้เมย์สั่งมาเป็นไซส์ S ค่ะทุกคน ต่อมานะคะเมย์สั่งมาเป็นเดรสสีดำค่ะทุกคน คือน้องเขาจะมีความแบบยืดยืดมาก ยืดแบบยืดมากๆนะคะ ตัวนี้ ซึ่งผ้าแบบนี้มันจะยืดใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบไม่ได้รัดตัวมากจนเกินเหตุสำหรับเดรสสีดำตัวนี้นะคะ เป็น Shein Sky นะคะเขาเขียนเลยว่า fit for you ค่ะทุกคน เราสั่งมาเยอะมากแต่มันใกล้จะหมดแล้วทุกคนเราพูดเร็วมากเลย ตัวนี้ค่ะเป็นเดรสที่เซ็กซี่มาก ไม่รู้ว่าตัวเองสั่งไซส์มาถูกไหมนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นแบบชุดปิดนมอะ มันเป็นเดรสทิ้งตัวแบบนี้เลยค่ะทุกคนเดรสยาวมากๆเลยนะคะ เสื้อแขนยาวค่ะ แต่ว่าน้องเขาแปะนมปิดนมอยู่แค่นี้เมย์ไม่มั่นใจว่าเมย์สั่งไซส์ใหญ่เกินไปไหมนะ อันนี้พูดตรงๆ เมย์สั่งมาเป็น เอ็กซ์ แอล เลยอะแล้วก็เท่าที่ดูตอนนี้ใหญ่เกินไปกว่าที่จะปิดนมได้นะคะ คือเมย์จะเลือกไซส์ไม่ค่อยถูกช่วงที่แบบมันเป็นเสื้อผ้าตัวเล็กตัวน้อยที่ปิดนมอยู่แค่นิดเดียวอะเออเมย์จะชอบแบบเอ๊ะฉันควรจะเลือกไซส์แบบไหนดีกลัวเล็กไปก็แบบแน่นเกินอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอันนี้น่าจะใหญ่เกินไปนะคะทุกคน ตัวต่อมานะคะ อันนี้เป็นเดรสสีเขียวค่ะทุกคน อันเนี้ยในแบบคือน่ารักมากและตัวจริงมาคือผ้าดีมาก ผ้าดีจริงๆ แต่ว่าเมย์สั่งมาเป็นไซส์ L ด้วยตาของตัวเองนะคะ ตอนนี้คือน้องใหญ่มากเลยค่ะ คือถ้าอยากใส่ต่อเมย์น่าจะต้องไปแก้ไซส์อะช่วงอกคือใหญ่มากใหญ่มากจริง แต่ว่าสวยมากผ้าดีมากทุกคน แต่มันเป็นความหนาที่มันไม่ร้อนนะทุกคน แล้วก็ข้างหลังมีความยืดได้ เพราะฉะนั้นสั่งไซส์เล็ก ๆ เลยค่ะ มันยืดได้ ต่อมานะคะเมย์สั่งเป็นแว่นตามาค่ะทุกคน อันนี้ก็คือใส่ให้ดูเลย สวยปะดูดีมากเธอสวยมาก แล้วอันนี้ไม่กี่บาทไม่แพงเลย คือเมย์ดูในรูปแล้วรู้สึกว่ามันสวยมากเลย แต่แบบไม่คิดว่าของจริงจะสวยขนาดนี้เหมือนกันว้ายดีจังเลย เขามีผ้าเช็ดแว่นมาให้ด้วยนะคะโอ้ดีมาก ตัวต่อมาค่ะ อันนี้เป็นเสื้อกันหนาวทุกคนแบบตัวใหญ่ๆ เมย์ก็ซื้อมาเพื่อใส่กับเสื้อเชิ้ตสีขาวนั่นเองค่ะ แต่ว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าสเวตเตอร์ปะคือเป็นสเวตเตอร์แบบแขนสั้นทุกคนแล้วก็ตัวใหญ่มาก เนื่องจากเราคิดแล้วว่าเราจะไม่ได้ใส่น้องเดี่ยวๆนะคะ จะเอามาใส่ร่วมกับชุดอื่น match กับอย่างอื่นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ใกล้หน้าหนาวแล้ว มันก็เลยแบบไทยก็แบบน่าจะไม่ได้หนาวมากนะเอออันนี้ก็ไม่ได้หนานะคะ ทุกคนก็แบบไม่ได้หนาขนาดนั้นนะเข้าใจลมไหมน่าจะใส่สบายนะดูแล้วแบบน่ารักมากเลยอะดูดิเป็นแบบถักอะทุกคน ต่อมานะคะเป็นกระโปรงสีดำค่ะทุกคนคล้ายๆกับกระโปรงตัวแรกเลยแต่ว่าอันนี้ไม่มีซิปค่ะทุกคน แต่ว่าเป็นยางยืด the real ยางยืดอะเข้าใจลมปะคือยืดจริง ๆ แล้วก็น้องพริ้วสวยมากดูดิตัวต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อคลุมค่ะทุกคนเป็นแบบกันหนาวได้ด้วยมีความแบบหนานิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้หนามากนะคะ คือกันลมเย็นในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเกิดอากาศหนาวถึงขั้นแบบเมืองนอกเงี้ยน่าจะไม่ไหวนะคะแต่ว่ามันสวยมากเลย อันนี้เป็นไซส์ M นะคะ สีดีมากเลยอะทุกคนเป็นน้องแขนยาวนะคะ แล้วก็ตัวยาวพอสมควรเลยค่ะ ตอนนี้เหลือ สอง ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับอันนี้ค่ะเมย์สั่งมาเป็นเซตเลยนะ คือเมย์ชอบใส่เสื้อผ้าแบบนี้มากๆในช่วงที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือเสื้อผ้า oversize แบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้เป็นเสื้อแบบเสื้อ oversize แขนยาวนะคะ ตัวใหญ่ ๆ ที่แบบยาวจนน่าจะถึงสะโพกได้ค่ะ มาพร้อมกับน้องกางเกงแบบนี้เลย เป็นน้องกางเกงขาสั้นนะคะ ทุกคนที่คนสะโพกใหญ่ก็สามารถใส่ได้ มีกระเป๋าข้างหลังด้วย แล้วสีคือน่ารักมาก แล้วขาก็คือกว้างเหมาะกับคนขาใหญ่อย่างเรา มาถึงของชิ้นสุดท้ายนะคะที่เราสั่งมานะคะ นั่นก็คือรองเท้าอีกแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นรองเท้าบูทเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นน้องสีดำค่ะทุกคนเป็นแบบ basic boot นั่นเอง จะเป็นแบบพื้นธรรมดาอย่างนี้เลย ไม่ได้มีความเว้าอะไรขึ้นขนาดนั้น มันจะมีความเป็นแบบ girl crush มากกว่า ตัวสีครีมเมื่อสักครู่นะคะ ที่เราเปิดไปตั้งแต่อันแรกเลย แต่ว่าน้องก็จะเป็นซิปด้านข้างเหมือนกันนะคะ ไซส์ที่เมย์เลือกมาอันนี้จะเป็นเบอร์ สี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วทั้งหมดนี้นะคะก็คือเสื้อผ้าแล้วก็ของที่เมย์สั่งมาจากเว็บ shein ทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากสั่งก็อย่าลืมนะคะ ช่วงเดือน สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นลดราคาอีกเยอะเลย จากที่มันลดถูกอยู่แล้วเนี่ยก็จะลดถูกไปกว่าเดิมนะคะ อันนี้รอบนี้เมย์พูดตรงๆนะเสื้อผ้าที่ได้มาอาจจะคาดคะเนไซส์ผิดแค่ตัวเดียวด้วยซ้ำมั้งถ้ามองจากตาเปล่าณวันนี้ที่เมย์ใส่เสื้อม่วงตัวนี้เมย์ยังไม่ได้ try on นะคะ รอบนี้เมย์สั่งมาแบบเกือบ ยี่สิบ ชิ้นนะทุกคนรวมรองเท้าแล้วก็แว่นน่ะคือเมย์สั่งมาเยอะมาก เพราะว่าของอะราคาไม่แพง เพราะทุกชิ้นที่ได้มาเนื้อผ้าคือเกินคาดมากๆเลยนะ อย่างรอบก่อนนู้นเนี่ยมันจะมีบางตัวที่แบบแอบบางจนเกินไปผ้าไม่นุ่มผ้าแข็ง แต่รอบนี้เมย์รู้สึกโอเคกับทุกตัวเลย เมย์มีโค้ดส่วนลดมาฝากทุกคนด้วยนะคะ สามารถกดใช้โค้ดส่วนลดตรงนี้ได้เลย จะได้ราคาที่มันถูกมากกว่านี้ไปอีกนะคะสำหรับใครที่อยากซื้อเสื้อผ้าตามที่เมย์ซื้อมาทั้งหมดนี้นะคะ เมย์จะแปะพิกัดทุกตัวไว้ให้ใต้ description box ข้างล่างนะคะ สามารถไปกดสั่งซื้อตามกันได้เนาะแล้วเมย์ก็จะระบุไซส์ไว้ให้ทุกตัวแล้วว่าเมย์สั่งไซส์อะไรมาบ้างนะคะ รวมถึงใครฟังไม่ทันนะคะ ว่าเมย์ไซส์ตัวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่เมย์ก็จะใส่ไว้ให้ในตรง description box เช่นเดียวกันรวมถึงเมย์จะใส่ช่วงเวลาไว้ให้นะคะ เพื่อนๆสามารถกดข้ามดูได้เลยนะคะ เฉพาะใน YouTube May nessa เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อยากให้เมย์มา mix and match หรืออยากให้มาบอกพิกัดเสื้อผ้ากางเกงกางเกงสำหรับสาวสะโพกใหญ่แบบเราๆอีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel May nessa จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับนี้ขอตัวไปก่อนหวังว่าจะชอบและถูกใจกันค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย